คายอ้อ ผลิตโดย เอ็ม สตูดิโอ หรือ เอ็ม พิคเจอร์ ไม่มีแต่ เอ็ม พิคเจอร์ เปลี่ยนปัจจุบัน เอ็ม สตูดิโอ ระบบฮอล
พวกเราและทีมงานกำลังพยายามหาอยู่ว่าเอ๊ะเคยเห็นออร์เคสตรากับ หมายถึงว่า feat กับ ใดๆดนตรีอะไรใด ๆ บ้าง ภาคอีสานยังไม่เคยเนาะ
คายอ้อ
นี่น่าจะเป็น
ผีคายอ้อ
ยิ่งใหญ่ครั้งแรก การเรียบเรียง
เอ็มสตูดิโอ
จินนี่ภูไทย
ตู้สีเงิน
เรียบเรียงดนตรีพูดเลยว่าเป็นเพลงแรกที่ใหญ่ที่สุดของแกตั้งแต่ทำ
แล้วฟังแล้วมันก็ยิ่งใหญ่จริงๆนะคุณผู้ชม music เมื่อกี้มิวสิกวิดีโอนั่งฟังอยู่ตรงเนี้ยเรายังแบบรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันคือมันอารมณ์มันได้ทำไม
นั่นน่ะ
คิดเอาออร์เคสตรามา
ถ้ามีโอกาสได้ทำแล้วผมอยากให้มันยิ่งใหญ่ครับ
ค่ะ
อยากเสนอมุมที่มัน อะไรที่มันแปลกไปจาก วงการเพลงลูกทุ่งอีสานบ้านเรา ครับ
มันภูมิใจ
ภูมิใจครับ
แค่รู้จะมาคิดกันแม่
แม้กระทั่งพูดคุยกับอาจารย์จินนี่คือก่อนที่แกเรียบเรียงเนี่ยว่าคืออยากทำเพลงนี้ให้เป็นเพลงประกวดเลยเป็นเพลง ส่งชิงรางวัล ครับเพลงนี้ครับ
เพลงนี้เนาะเมื่อกี้พูดถึงความภาคภูมิใจของบอสไปแล้ว พี่หนุ่มแบบอยากให้ทุกคนได้พูดถึงความภาคภูมิใจของตัวเอง ในจุดที่เราผ่านมา เอาที่ผ่านมาไม่เป็นไรใครจะบูลลี่ว่าอีสานเป็นอย่างงู้นเสี่ยวหรืออะไรก็ตามช่างมันเราลืมไปได้ แต่เราผ่านไอ้มิติเหล่านั้นมาแล้ว มันยืนอยู่ในจุดของความภาคภูมิใจ แต่ละคนลองเล่าความภาคภูมิใจของรากเหง้าเราให้ฟังหน่อยสิว่าเป็นยังไง
คนอีสานตอบที
ครับ
สำหรับผมผมว่าคนอีสานเป็นคนกลุ่มใหญ่ กลุ่มใหญ่ที่อยู่ในประเทศไทยแล้วก็อยู่ในทุกๆพื้นที่
ค่ะ
ครับแล้วสิ่งที่ผมภูมิใจ
วิชั่นนาป๊อป
ที่ผ่านมาผมก็ภูมิใจในตัวเองแหละเพราะว่าผมเป็นคนที่แบบพยายามให้กำลังใจตัวเองแล้วก็แบบ คิดดีๆแต่กับตัวเองมาตลอดนะครับ แล้วก็ สิ่งที่ผมภูมิใจมากๆคือได้เล่นหนังเรื่องนี้ ใช่ครับ แล้วก็ได้เอาศิลปะ ได้เอาสิ่งที่ทุกคนและหลาย ๆ คนผมเชื่อว่าไม่รู้
อร่อยไหมแม่ทำ
มา
มาครับ
ถ่ายทอดผ่านหนังเรื่องนี้ ใช่ใช่
อันนี้คือความภาคภูมิใจอุ้งอิงล่ะคะ ภูมิใจในความเป็นอีสานขนาดไหน
ภูมิใจค่ะภูมิใจเพราะว่าหนูกะ เป็นลูกอีสานด้วยกันนะคะเนาะแล้วก็เกิดมาใน ทางอุบลน่ะ แล้วพ่อกับแม่หนูก็เป็นคนอีสานหนูก็ภูมิใจแล้วก็ภูมิใจอย่างหนึ่งเพราะว่าก็ได้มาแสดงภาพยนตร์นำพี่ๆนำก็ได้แบบ
น้องแมม
ถ่ายทอดวัฒนธรรมของอีสานให้คนภาคกลางภาคใต้ได้เบิ่งว่า คนอีสานเราบ่แม่นว่าสิดังแต่ทางภาคอีสานอย่างเดียว คือสามารถดังทางต่างประเทศได้นำ
เราอินเตอร์แล้วเนาะนี่คือความภาคภูมิใจของเราพี่ดิวค่ะเชิญครับ
สำหรับดิวนะครับกับแบบว่าภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นคนอีสานเพราะว่าคนอีสานเป็นคนที่แบบตาหาเขาถึงง่ายไปไสก็ได้กินข้าวนำกัน เฮียนติดกันนี่เอิ้นหากันได้กินข้าวนำกันคันคนอีสานบ้านเฮาก็แบบภูมิใจครับแล้วก็ในฐานะดิวได้มาแสดงหนังเรื่องคายอ้อดิวก็ดีใจที่ได้แบบ มารวมเป็นส่วนหนึ่งส่วนน้อยๆแต่ว่าก็เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ให้กับคายอ้อนำครับกับแบบว่าภูมิใจหลายที่แบบได้มา support บอสแล้วก็อยากให้คนอีสานได้มาเบิ่งคายอ้อกันหลายๆครับ
ค่ะ
ออมแอมคะ ส่วนออมแอม
รวมด้วยนักแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อีสานแบบ100%เลยค่ะแล้วก็ ได้เรียนมีโอกาสเรียนหมอลำค่ะตั้งแต่อายุ14ก็เลยแบบมีความภูมิใจในสิ่งนี้มาตั้งแต่
เพิ่ม
อยู่แล้วค่ะ แล้วก็พอมีโอกาสได้มาอยู่ในคณะหมอลำ
น้
บ้านแพงซึ่งปีนี้เป็นปีที่2กะแฮงมีความภาคภูมิใจมากๆเลยในความเป็นอีสาน ดีใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในภาพยนตร์เรื่องคายอ้อที่จะซอยหยิบยกและก็เชิดชูจรรโลงวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮาค่ะ
เบลค่ะ
ค่ะ ก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจเหมือนกันค่ะ เพราะว่าหนูก็เป็นลูกหลานชาวจังหวัดขอนแก่นคือกันค่ะ แล้วก็บ่แม่นว่าสิมีแต่พี่ๆศิลปินที่อยู่ณตรงนี้ รวมถึงพี่ๆศิลปินดารานักแสดงหลาย ๆ ท่านก็มาจากภาคอีสานเช่นเดียวกัน อันนี้ก็รู้สึกภูมิใจแน่ค่ะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ
เฮ้ย
คือกันค่ะเหมือนที่พี่พูดเลยค่ะว่า คนอีสานเป็นคนที่เข้าถึงง่าย แล้วก็บ่ว่าสิไปไสมาไสนี่เขาสิเห็นพี่น้องคนอีสานอยู่หม่องนั้นตลอดใน
เราภาษาอีสานก็คือรู้จักกันแล้ว
คือเวลาที่ขึ้นแท็กซี่อย่างเนี้ยค่ะก็สิพอแต่คนอีสาน
แม่น
พอเป็นคนบ้านใดจ้าเป็นคนร้อยเอ็ดเป็นคนขอนแก่น
มันอบอุ่น
มันอบอุ่นมันรู้สึกอุ่นใจว่าเออไปหม่องใดเขาก็ได้พอแต่คนบ้านเดียวกันก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจที่ได้เป็นคนอีสานค่ะ
แม่ แม่นค่ะพี่ยาวค่ะ
ครับ
ในฐานะที่เป็นคนภาคกลาง
ก็คือว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ยนะฮะเคยลุยกับน้องๆ พาน้องๆ พาลุยพากำลังจะใส่บาตรอยู่นี่พระอาจารย์ถามโอ้ค่ายออกคักเนาะย่าเนาะอันนี้มันเกิดแบบความปิติครับข้างหลัง ปิติความพารณาปิติความภูมิใจคนภาคภูมิมันทำให้ขนลุกออกมาก่อน
นักแสดงซุปเปอร์สตาร์ของยุทธนาเปื้องกลาง
ไปเซเว่นไปอะไรเนี่ย
และสตาร์คนของขนาดปีเจม
อะไรไปเซเว่น
ช่องเก้า
เอ๊ะเวลาก็จะหมดแล้วเราไปเซเว่นออกมาจากเซเว่นได้แล้ว
แล้วออกมาจากเซเว่นก็จบคนนี้ เพราะพนักงานบอกว่าเขารอดูหนังคายอ้อไง
จังสั้นมันต้องจังสั้นอ้าวสุดท้ายฝากหนังเลยใครจะเป็นคนฝากให้บอสฝากแล้วกันนะ
ครับ
น้
นะครับ ภาพยนตร์ไทยอีกหนึ่งเรื่องก็แล้วกันเป็นหนังที่ดีคายอ้อนะครับเป็นหนังอีสาน100%แต่แมนอยู่ครับแต่ว่าคืออยากให้พี่น้อง
ทุกภาค
ทุกภูมิภาคให้สนับสนุนหนังไทยอีกหนึ่งเรื่องนะครับฝากไว้ด้วย 17 กรกฎาคมพร้อมหน้าเฮี้ยงตากันอยู่
เจอกัน
ทุกโรงภาพยนตร์ครับ
ขอบคุณความยิ่งใหญ่ที่ทุกคนทำให้เราเห็นถึงความภาคภูมิใจจากหนังเรื่องคายอ้อขอบคุณทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้หมดเวลา